สวนทุเรียนครับผม
นี่มาเบิ่งสิบอกให้ฟัง ถ้าลักษณะ แบบนี้นี่คือมันยังไงกระดอกเลยอยากใส่หยังก็ใส่รถปุ๋ยนั่น ผมจะเอาเห็นบอนี่รุ่นที่สองเห็นบอนี่มาเบิ่งต้นเกียรติเกียรติพยายามดึง นี่คือวิธีการดึงน้ำของผมดึงไล่ไล่ตาม step อากิ่งนี้ได้พอแล้ว ที่นี่วานี่ผมบ่เฮ็ด
อืม
step นั่นผมจะไม่เฮ็ด step นี้
อืม
เข้าใจบ่
ครับ
อ่าบานี้ถ้ายามดอกผมชุดหลายๆผมจะเลือกเอาชุดนั้น อ่านี่ step เห็นบ่กำลังออกมากำลังเดินเห็นบ่
ครับ
เห็นว่านี่เดินนี่นี่เดินแบบนี้บ่
อืม
ก็มีบางบางอันก็เดินอยู่เยอะอยู่แบบนี้แหละคือก็ยังอยู่ซื่อๆบ่บ่
น้ำบ่พอ
มันบ่ก้าวหน้า
บ่ก้าวหน้าน้ำบ่พอพัฒนาการไม่ดีน้ำไม่พอ
เออ
คือต้องต้องต้องเพิ่มน้ำขึ้นไปอีก
ผมสังเกตเบิ่งคือ โอ้
เพิ่มจากสิบก็เป็นสิบห้ายี่สิบไป
เพิ่มน้ำขึ้นไปอีก แมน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 
มันก็สิแบบว่ามันอยู่อยู่
เว้นระยะเหมือนเดิมถ้าดอกแดงดอกแดงดอกฟอดอกบ่พัฒนาการนี่แสดงว่าแข็งจะได้อยู่เป็นบักเห็บ
แม่นอยู่ เออคือยัง
ไก่นั่นอยู่หัน
อ่า
แม่นคือยัง
ไม่พัฒนาการ
คือเก่าคือเก่าอยู่
นี่มาเบิ่งบัตรมาเบิ่งพี่
ของเจ้าใบของเจ้าก็เป็นสีละนี่
ดูครับ
อืมอืม
เห็นบ่นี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 ่มาเบิ่งนี่ ตัวนี้นี่คือมันเป็นรอบก้อนฝนมาตกฝนมาตกบานนี้
ไม่รู้
ผมต้องมาทำรุ่นใหม่เห็นบ่นี่ดอกรุ่นหลังรุ่นหลังนี่รุ่นจะเอาแท้ๆเลยคือรุ่นนี้นี่คือรุ่นม้วนนี่บ่บ่ได้ซีเรียสอยู่ก็อยู่บ่อยู่บ่ได้สนใจ
อ๋อ
ผมเลยมากักเอาม้วนนี่
อ๋อเอารุ่นหลัง
แม่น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 
อืม
บ่ได้ซีเรียส
กักนี่คือว่ากักโศกบ่
มันก็มีอยู่
ตัวเก่านี่แล้วบ่ให้เกิน
บ่หลายต้นดอก
นี่
อ่ารุ่น
กำลังสิขยับ
อ๋อ
มันจะขยับแม่นบานนี้ถ้าเฮาบ่ขึ้นน้ำม้วนนี่ก็บ่บ่ไปคือกันน้ำไม่พอ
อ๋อ
อืมแม่นแม่น
เพิ่มเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนิดนึง
สงสัยสงสัยน้ำบ่พอ
แม่น
จากสิบเป็นสิบห้า
อ่า
มันยังอยู่อยู่ซื่อ
ไปติ
จากสิบเป็นสิบห้า
โอ้ขยับน้
ๆแต่รุ่นรุ่น
ขยับน้ำครับ
อันนี้บ่แม่นอันใบบ่นี่แหลมๆนี่แบบนี้นี่
อันนี้นี่ใบใบเพราะว่ามันมันขยงเพราะว่าช่วงนั้นของผมฝนมาพา ฝนมาพาบานี้อย่าตกใจ
ำอืม
อย่าตกใจเป็นหยังบอกไงว่า ระหว่างใบดอกนี่เราสามารถเอาขับเดียวได้ เดียวได้เดียวได้ก็คือพ่นทั้งใบ ปุ๋ยตัวกลาง ตัวกลางตัวท้าย คือเก่า ก็คือสูตรผมบอก
ครับผม
แต่ถ้าใบเก่ายังหลายแบบนี้ นอนตีลังกาอยู่ในเก่าอ่ะ
อื
อย่าไปอยาก
หลายอยู่ของเพิ่นก็ได้
มอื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 ม
เอออย่าอย่าอย่า
เข้ม
ขอขอให้ใบหลาย
ซีเรียส ขอให้ใบเยอะรักษาใบเก่าให้อยู่
อ๋อ
ยังไงก็ออก
อ
ยังไง
แม่นว่าสิ
ืม
ก็ออก
ไปใส่น้ำอีกทีนี่เพิ่มน้ำอีก
ถ้าดอกว่าพัฒนาน้ำบ่พอเด้อ
ดอกวัฒนาน้ำพอง
คันว่าสิใส่หลายไก่
สังเกต
อืม
ยันมันออกใบ
อยู่มันก็ยังตุ่มๆอยู่มันก็คือยังเป็นอาทิตย์แหละมันก็ยังอยู่ซ้ำเก่าเนาะ
ดอกไม่พัฒนาไม่ใช่คือคือระหว่างที่เราเราเรา
กับบ่ได้ใส่น้ำเนาะ
เราเราให้น้ำมันไม่พอ
อืม
ครับผมเดี๋ยวมา
คือแบบนี้นี่เขา
บ่กล้า
ชม
เขายัง
หายัน
สวนทุเรียน
ไม่พร้อม
มันบ่
ครับผม
จะถามว่าออกว่าถามว่าเกินอ่ะ
มาเรียนรู้การทำทุเรียน นะครับ
ถ้าถ้าถ้าตา
นะเจ้าของ
แต่ว่าทาง
ใบใบยัง
สวน
ใบเขาก็
หลายอยู่
นะครับ
ตามสเต็ปมันเนาะทางใบ
สเต็ปครับสเต็ปอย่าอย่าสิไปมันเลย
นะ วันนี้จะพามาชมสวนทุเรียนนะ
ใบมันบอกย้อนหยังเพราะว่าผมบ่กล้าตัวเพียงใบอ่อนยังหลายอยู่
เนี่ย
เห็นบ่ใบยังบ่ทันเข้ม
นะครับผม เนี่ยครับ
ใบใบยังบ่ทันนั่นอยู่
เนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอต้องตกใจมันก็บอกเรื่องมันก็เดินตามป้อมมันนั่นแหละ
เนี่ยครับ เนี่ยครับผม
แต่รักษา
แต่ว่า
เนี่ยฮะ
ใบอ่อนมันไว้
แต่ว่าผมว่า
ว่ารักษาใบมันไว้
โอ้ยอ๋อ
แต่ว่ามันหนาวบ่
นี่นี่นี่สังเกตเบื้องนี่ถ้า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 เขาพร้อมจะออกนี่เห็นบอลเริ่มพองนี่นี่นี่
อืม
ถ้าเป็นตุ่ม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 แม่นถ้าเป็นตุ่มคือท้องจริงตาบวมบวมขึ้นมานี่
อ๋อเริ่มพองออกอ๋อเป็นตุ่ม อืม
โบอยู่จะได้กับโบอยู่
อ๋อ
อ่ายังไงก็ยังไงก็ออก ยังไงก็ออก อ่า ถ้าว่าแล้วปุ๊บมัน
อืม
อ่า เอาโบเป็นก็ออกแต่จะได้เยอะ ได้ตามที่ตั้งไปไม่ไม่ถึงไม่ถึงเป้าที่ตั้งเอาไว้
อืมอืมอืม
ถ้าเอาโบเป็น
ครับผม
ช่วงนี้เรียนน้ำอย่างเดียวนะไงไสนี่เห็นว่านี่บางที
เดินนำ
นี่นี่เห็นว่านี่พัฒนาการเขาเริ่มมาแบบนี้แบบนี้นี่
อ๋อครับผม อ๋อ
อ่านี่เห็นไหมนี่ขยับขยับแบบนี้นี่นี่แสดงว่าฟอร์มดอกเขาเดิน
ครับผมอืม
นะครับไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องตกใจ
บางคนสิเบิ่งแต่ว่าคือบอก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 อย่าไปซีเรียสถึงเวลามันก็มาเห็นไหมเริ่มมันจะเริ่มมาเห็นบ่
อืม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 
หนาวหนาวมาทันใดครับผม
แมน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มเริ่มกำลังอากาศกำลังมาเนาะ
เออแมน
บางหันฝนน้ำจะเศร้าเนาะ
อากาศกำลังมา
แมน
กำลัง
อย่าไปเร่งอย่าไปซีเรียส
ใบใบเต็มยังไงดอกก็ออกแน่ๆครับ
ออกแน่นอน รักษาใบให้ได้
รักษาใบอย่างเดียว
รักษาใบแล้วก็ฉีดคือตัวผมบอก
โอ้ โอ้ครับผม
เห็นบ่ฮู้มูเห็นบ่เปลี่ยนย้อนหยังย้อนมันฝนตกบางหันผมผมผลพาเสียแล้วว่าสันมามารุ่นนั่นเบิดเด้นั่น
โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมสวนทุเรียนครับผมเจ้าของเนี่ยนะ
ฝนมันตกแบบแห้งเห็นบ่ฟอร์มดอกกำลังเดินนี่
มาเรียนรู้
นี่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 
เนี่ยดอกออกครับผม
เห็นบ่
ยอดก็คือกันอยู่นั่นไป
นี่นี่ถ้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่
ครับ
ตะปุบตะปุบนะ
สบายใจเลยเล่นน้ำอย่างเดียวครับ
โอ้
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
อ๋ออ๋อ
เล่นน้ำอย่างเดียวบ่อย่าไป
แสดงว่า
อ๋อ
ซีเรียสเขาเบิ่งสังเกต
ไปใส่น้ำ
อ่าแต่สังเกตอาการระหว่างข้างในนี่ถ้าเป็นแบบนี้นี่ระวังตัวเพี้ยแป้ง เพี้ยแป้ง เพี้ยไก่แจ้อย่าลืมว่าเข้าคืนเดียวนี่หายฟอเหมือนกันนะ
อืม
มันไปดูดกินน้ำเลี้ยง
โอ้ต้องรวม
แล้วข้างนอกคือไรแดง
ข้างนอก
ข้างนอ
ข้าง
อืม
กอะไรแดง
นอกไรแดงนอนจอสมอฝ่ายเฮาอย่านอนกินเห็นบอกกัดใบเป็นบองเป็นบองนี่ จัดช่อดอกนี่เลี้ยวปันหยัง
แม่น
อืม
อ่า
มันหลายมันมาเป็น
นี่ละตัวนี้
นี่มาดูนี่เต็ม
มันมาเป็นฝูงเลยที่นี่เนาะ
ครับผมเดี๋ยวไปดูต่อครับ
อยู่นี่คือบ่เห็นมีหนอน
นี่เลยฮะผม
นี่นอนหม้อแอร์วัดทางออก
นี่ฮะโอ้โหออกดอกครับผมเนี่ย
ฟอร์ม
เนี่ยนะฮะ
ฟอร์มยังไงก็มาถ้าแบบนี้
เนี่ยครับผมกำลังเนี่ยขึ้น
อ่า ถ้าตาบวมๆแบบนี้เห็นบ่ตาบวมๆนี่ กระแทกน้ำแล้วกับปีเลยน้อยเดียวนี่ บางอาทิตย์น้ำจะเดินเลย
อืม
อากาศเย็นๆทางงานง่ายๆแบบคนยังไงของใครบ่ต้องตกใจเลย
มันมา มันก็มันจะมีตุ่มๆแบบนี้ละ
เออก็ขึ้นอยู่ของเพิ่นขึ้นอยู่
โอเค โอเคโอเค
ครับผม
อืม
ครับเดี๋ยวยายน้ำ
โอเคก็เนี่ยนะ
ไปกระแทกน้ำเลย
ก่อนถึงเวลามันจะเกิดอีกเลยนี่
ครับครับ
เนี่ยครับผม
มือไปกระแทกน้ำจาก
เนี่ยครับผม
เป็นยี่สิบเกินไป
มาชมสวนทุเรียนเจ้าของพา
ทะเลาะให้สองลูก
ตัวนี้ใบอ่อนมันยังได้อยู่
แนะนำการว่า ออก เนี่ยครับผมออก
แต่ว่าพร้อมกับเดือด้วยกัน
อืมเนี่ยนะครับผมเนี่ยออกเดิน
เอาไปคงสูงกินน้ำเรือไปเรือ
เนี่ยครับผม
ครับผม
เนี่ยสวยโอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม
นี่มัน ประมาณแบบไข่ปลา
โอเคครับ